Hello, ladies and gentlemen, we are happy to see you all. Welcome to Mae Sot District of the Non-Formal and Informal Education Center.
မင်္ဂလာပါအားလုံးကိုကော်စနော်မဲဆောက်နီကြိုဆိုပါတယ်။
ขอต้อนรับเข้าสู่ กศน.อำเภอแม่สอด สังกัดสำนักงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตาก บริหารงานโดย นางนิลบลองค์การ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่สอด เจ้าพ่อพระวอองค์อาจ ธรรมชาติแสนสวย ร่ำรวยอัญมณี ชมของดีริมเมย
สวัสดี
นับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน แม่สอดเป็นเมืองที่มีเรื่องราวความเป็นมาในอดีตมากมาย มีประวัติศาสตร์ของเมืองมานานกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ปี โดยแรกเริ่มแม่สอดในอดีต มีพวกพ่อค้าชาวต่างชาติ ได้ใช้แม่สอดเป็นเพียงเส้นทางผ่าน เพื่อไปทำการค้าขายยังเมืองอื่นเท่านั้น จึงยังไม่ได้มีการตั้งรกรากถิ่นฐานของกลุ่มชนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งการที่แม่สอดในอดีต เป็นแค่เพียงเส้นทางผ่านของคนหลายเชื้อชาติที่เข้ามาทำการค้าขาย จึงทำให้ในเวลาต่อมา แม่สอดได้กลายมาเป็นแหล่งที่พักพิงของพ่อค้าจากหลายเชื้อชาติ ที่เดินทางเข้ามาค้าขายมากขึ้น ซึ่งเป็นเพราะแม่สอดมีความเหมาะสมในหลายๆด้าน ประกอบกับการที่แม่สอดเป็นเมืองชายแดน มีภูมิประเทศที่สวยงาม ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีภูมิอากาศเหมาะสม การค้าขายในระยะแรก มีพ่อค้าวัวจากเมืองต่างๆในภาคเหนือ เดินทางเข้ามาค้าขายวัวยังเมืองมะละแหม่ง จึงทำให้แม่สอดเป็นเส้นทางการค้าและจุดพักที่สำคัญของกองคาราวานมาแต่โบราณนั้น ทำให้ผู้คนหลายเชื้อชาติ เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานที่แม่สอดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ชาวไทยใหญ่ ชาวพม่า ชาวกะเหรี่ยง ชาวจีน ชาวมุสลิม ชาวซิก และชาวฮินดู และในเวลาต่อมา ได้มีชาวไทยภาคเหนือ เริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานในแม่สอดมากยิ่งขึ้น จึงทำให้การค้าขายของแม่สอดขยายตัวเพิ่มขึ้น มีพ่อค้าจากในพม่าและจีนตอนใต้ นำสินค้าเกษตร สินค้าพื้นเมือง อัญมณี ไม้สัก เกลือ และเครื่องเทศ มาซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าที่แม่สอดเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับแม่สอดเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญ ที่เชื่อมระหว่างเมืองมะละแหม่ง กับเมืองทางภาคเหนือของไทย และมณฑลยูนานทางตอนใต้ของประเทศจีน ดังนั้น แม่สอดในอดีต ถือได้ว่าเป็นประตูการค้าชายแดนที่สำคัญแห่งหนึ่ง ที่รวบรวมพ่อค้าหลากหลายเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ ที่เดินทางเข้ามาทำการค้าที่แม่สอด จึงทำให้แม่สอดเป็นแหล่งหล่อหลอมของคนแต่ละชาติพันธุ์เข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน มีการใช้ภาษาที่หลากหลายในการค้า และมีความกลมกลืนทางวัฒนธรรมของแต่ละชาติพันธุ์ ดังนั้นจึงนับได้ว่า แม่สอดในอดีต เป็นเมืองแห่งโอกาส และเมืองแห่งการแสวงหาโชคทางการค้าของคนทั่วทุกสารทิศ เป็นเมืองแห่งการค้าขายชายแดน ที่มีความสำคัญนับจากอดีตจวบจนถึงปัจจุบัน
กศน.อำเภอแม่สอด ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง หมู่ สิบ ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตาก วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอแม่สอด มุ่งสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนาการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดสังคมและชุมชนแห่งการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเป็นธรรม ปรัชญา คุณธรรม หน้าที่ สามัคคี วิถีพอเพียง พันธกิจ หนึ่ง จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพเพื่อยกระดับการศึกษา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายให้เหมาะสมกับทุกช่วงวัย และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงบริบทสังคม และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง ส่งเสริมสนับสนุนและประสานภาคีเครือข่าย ในการมีส่วนร่วมจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมทั้งการดำเนินกิจกรรมของศูนย์การเรียนและแหล่งเรียนรู้อื่นในรูปแบบต่างๆ สาม ส่งเสริมและพัฒนาการนำเทคโนโลยีทางการศึกษา และเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการศึกษานอกระบบ สี่ พัฒนาหลักสูตร รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อและนวัตกรรมการวัดและประเมินผลในทุกรูปแบบ ให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบัน ห้า พัฒนาบุคลากรและระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อมุ่งจัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล อัตลักษณ์ ใฝ่เรียนรู้ คู่เศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ อยู่อย่างวิถีพอเพียง กศน.อำเภอแม่สอด มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน
จำนวนนักศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษา จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สี่ร้อยห้า คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน จำนวนนักศึกษาที่จบหลักสูตรการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษา จำนวน เจ็ดสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ห้าสิบ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน เจ็ดสิบหก คน รวมทั้งสิ้นผู้จบหลักสูตร หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน นักศึกษาผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษา จำนวน สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน แปด คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สิบเก้า คน รวมทั้งสิ้น สามสิบ คน จำนวนนักศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษา จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สี่ร้อยสามสิบสาม คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สี่ร้อยห้าสิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คน นักศึกษาผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ระหว่างการรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรูปแบบพบกลุ่มและรูปแบบชั้นเรียน กศน.อำเภอแม่สอด ได้จัดการศึกษาของบุคคลไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร หรือไม่มีสัญชาติไทยที่อยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ ต้องมีหลักการที่มุ่งเน้นการเสริมสร้างพัฒนาการด้านร่างกาย จิตใจ สังคมและสติปัญญา และมีจุดหมายเพื่อให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในความเป็นไทย ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และเป็นพลเมืองดีของประเทศที่ตนอาศัย และภูมิใจในชาติพันธุ์ของตนเอง ภายใต้การกำกับดูแลของนางนิลุบลองค์การ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแม่สอด เงื่อนไขการเข้าเรียน บุคคลที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎรหรือไม่มีสัญชาติไทยที่อยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ ต้องผ่านเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง อายุ แปดถึงสิบห้า ปี สอง ผ่านการประเมินแบบทดสอบเพื่อวัดความพร้อมด้านความรู้พื้นฐานภาษาไทย ในการเรียนระดับประถมศึกษาสำหรับบุคคลที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎรหรือไม่มีสัญชาติไทยที่สำนักงานกศน.กำหนด กศน.อำเภอแม่สอดได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับศูนย์การเรียนบุคคลที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎรและสัญชาติไทยจำนวน สิบ ศูนย์การเรียนรู้ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ ซี ดี ซี สอง ศูนย์การเรียนรู้ ปารมี สาม ศูนย์การเรียนรู้ New Society สี่ ศูนย์การเรียนรู้พระคุณเมตตา ห้า ศูนย์การเรียนรู้ อาร์ โอ ยู หก ศูนย์การเรียนรู้พโยคิน เจ็ด ศูนย์การเรียนรู้แลเบง แปด ศูนย์การเรียนรู้ Morning Glory เก้า ศูนย์การเรียนรู้ บี แอล เอส โอ สิบ ศูนย์การเรียนรู้ บี เอช เอช โอ เอช ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาจำนวน สองร้อยหกสิบห้า คน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบสาม คน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด คน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของบุคคลผู้ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎรและสัญชาติไทย การจัดกระบวนการเรียนการสอนตามรูปแบบพบกลุ่ม การเรียนรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้ตามอัธยาศัย และการเรียนรู้รูปแบบอื่นๆตามความต้องการของผู้เรียน โดยมีครูศูนย์การเรียนชุมชน บุคคลไม่มีหลักฐาน ทะเบียนราษฎรหรือไม่มีสัญชาติไทย กศน.อำเภอแม่สอด เป็นผู้จัดกระบวนการการเรียนรู้ การปฐมนิเทศ นักศึกษาศูนย์การเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รู้และเข้าใจวิธีการเรียนจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมถึงกิจกรรมต่างๆของกศน.การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กพช กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช เป็นองค์ประกอบโครงสร้างที่กำหนดในหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยเน้นให้ผู้เรียนนำความรู้มาฝึกทักษะการคิด การวางแผน การพัฒนาตนเอง เพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การจัดกิจกรรมการศึกษารูปแบบส่งเสริมการรู้หนังสือไทย หลักสูตร สองร้อย ชั่วโมง โดยมีครูอาสาสมัคร กศน.อำเภอแม่สอด จัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบการพบกลุ่ม สัปดาห์ละหนึ่งวัน จำนวน สี่ คน ดังนี้ หนึ่ง นายเกียรติศักดิ์กิจการ จำนวนผู้เรียน สามสิบห้า คน ชาย สิบห้า คน หญิง ยี่สิบ คน สอง นายรัชตะแสนใจ จำนวนผู้เรียน สามสิบห้า คน ชาย สิบ คน หญิง ยี่สิบห้า คน สาม นางสาวสุภารัตน์ คำต่ำ จำนวนผู้เรียน สามสิบหก คน ชาย สิบสอง คน หญิง ยี่สิบสี่ คน สี่ นางนินรัตน์วงปวน จำนวนผู้เรียน สามสิบแปด คน ชาย สิบหก คน หญิง ยี่สิบสอง คน กศน.อำเภอแม่สอด จัดการทดสอบวัดความรู้พื้นฐานด้านภาษาไทย ของศูนย์การเรียนรู้ มูลนิธิการศึกษาประกายแสง ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยมีผู้มีสิทธิสอบจำนวน ยี่สิบแปด คน สอบผ่านจำนวน สิบแปด คน กศน.อำเภอแม่สอด ขอขอบคุณค่ะ